วงดนตรี Soul อาร์ แอนด์ บี ซุ้มเสียงหวานเจี๊ยบจาก San Diego Josh Lane นักร้องนำทรงออกจะเร็กเก้ แต่ไม่ใช่เลยกับการแต่งกาย knit shirt ลาย panel สไตล์เดียวกันกับตัวละคร henryhill ในหนังแก๊งสเตอร์อย่าง goodfellas มือเบส Sal Samano มาดยุค ห้าสิบ แบบของแท้ Camp Collar Shirt นิยมใส่กันมาตั้งแต่ช่วงกลางยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ Alex Garcia มือกลอง Ricky Jacket อยู่ในฐานะเดียวกันกับ harrington jacket chimayo jacket American Southwest แบบจ๋าๆ sukajan souvenir ยอดฮิตจากทหารอเมริกาหลังจบการรบที่ญี่ปุ่น gaucho shirt ถือเป็นต้นแบบของเสื้อผ้าสาย rockabilly ในยุค หกสิบ เลยก็ว่าได้ วินเทจตั้งแต่ซาวน์ยันทรงสำหรับ Thee Sacred Souls วงดนตรี Soul อาร์ แอนด์ บี ซุ้มเสียงหวานเจี๊ยบจาก San Diego ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นึกว่าหลุดออกมาจากยุค หกสิบ คือมีกลิ่นอายของโซลยุค หกสิบ จ๋าๆ แต่ว่าประกอบเข้ากับ groove ของ อาร์ แอนด์ บี ในช่วงต้นยุค เจ็ดสิบ เรียกว่าถูกหูกระแทกใจแฟนเพลงทั่วไปและศิลปินเบอร์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Gary Clark Junior alicia keys หรือ black pumas ก็ยังต้องขอเป็นแฟนคลับสำหรับหนึ่งเพลงดังที่เชื่อว่าถ้าท่านเล่น Reels หรือ TikTok เนี่ย น่าจะเคยได้ยินผ่านหูกันแน่นอน ก็คือเพลง Can I Call You Rose?
Can I call you Rose?
และตามธรรมเนียมของช่องเราเช่นเคยครับสำหรับ Recommend Track ไล่เรียงให้ฟังตามนี้เลย วงประกอบด้วยสมาชิก สาม คนคือ Josh Lane นักร้องนำ Sal Samano มือเบส และ Alex Garcia มือกลอง ซึ่งสไตล์การแต่งตัวในภาพรวมของสมาชิกเนี่ย ก็ดูจะตรงกับแนวดนตรีที่present ออกมา คือจะอยู่ในช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ ครับ trouser เอวสูงนี่เรียกได้ว่าเป็นชิ้นยืนพื้นกันทั้งวง แต่ใน mood ที่มีความใกล้เคียงกันแบบนี้ สมาชิกแต่ละคนก็จะมี vibe ที่แตกต่างกันไปในรายละเอียด ซึ่งเราจะมาชำแหละให้ได้รับฟังรับชมกัน เริ่มจากคนแรกก็คือ Josh Lane นักร้องนำผิวสีถัก dreadlock ที่ทรงออกจะเร็กเก้ แต่ไม่ใช่เลยกับการแต่งกาย สิ่งที่เราเห็นเขาใส่กันจนชินตาเลยก็คือ knit shirt ลาย panel ที่นิยมในช่วงกลางถึงปลายยุค หกสิบ เริ่มต้นที่อิตาลีแล้วข้ามฟากมาสู่อเมริกา แบรนด์ใหญ่ทำออกมาขายกันหมดเลยครับ Sears JCPenney Aulon หรือแม้แต่ Suede ก็มี อย่างในไลฟ์ของ Audio Tree ตัวที่เขาใส่จะเป็น stripe ลายใหญ่layer ด้วย tank top ด้านใน สไตล์เดียวกันกับตัวละคร henryhill ในหนังแก๊งสเตอร์ของมาร์ติน สเกอร์เซซีอย่าง goodfellas ในไลฟ์ของ Jools Holland ก็เช่นกัน แต่อันนี้จะใส่เป็น layer เดี่ยวชิ้นเดียวจบ หรือถ้าไม่ใช่เชิ้ตก็ยังมีแนวคาร์ดิแกนที่เป็น panel stripe เช่นกัน อันนี้จะเห็นใน The Late Show ของ Stephen Colbert ซึ่งทุกลุคที่กล่าวมาเนี่ยอยากให้ดูที่ความยาวว่าจะมาแบบค่อนข้างพอดีกับระดับเอวทุกลุคเลย เหมือนดีไซน์มาเพื่อให้ใส่กับกางเกงเอวสูงโดยเฉพาะเลยครับ ซึ่งกับ knit shirt สไตล์นี้ วินเทจแท้ขอให้แวะมาที่ Hazy Inquiry ร้านผมนี่แหละ พอมีมาลงอยู่บ้างครับ แต่ถ้าขี้เกียจตามหาหรือว่าไปแย่ง F กับใคร เรามีทางเลือกของ Reproduction มาแนะนำท่าน นั่นก็คือแบรนด์ Scott Fraser จากอังกฤษที่มีไอเทม Knitwear สไตล์ย้อนยุคมากมายให้ท่านเลือกสรร จะเสื้อยืดแบบ Chet Baker หรือ knit shirt แบบ Jude Law ใน Talented Mister Ripley ก็มีหมดไปกดมาใส่กันได้ครับ คนที่สองครับ มือเบส Sal Samano คนนี้ไม่หลุดคอนเซปต์ครับ มาดยุค ห้าสิบ แบบของแท้ แทบจะเห็นอยู่ลุคเดียวเลยกับ camp collar shirt แขนยาว เอาแทบทุกสีครับ ดำ ครีม เขียว เบจ จับใส่คู่กับ trouser เอวสูงสีเข้ม รองเท้าหนัง และเข็มขัดหนังเส้นเล็กก่อนอื่นต้องขอขยายความก่อนว่าเสื้อที่เป็นปกมี loop แบบนี้ นิยมใส่กันมาตั้งแต่ช่วงกลางยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วนะครับ แต่กับตัวที่เราเห็นซาวใส่เนี่ย พอจะบอกได้ว่าเป็น pattern ของช่วงกลางยุค ห้าสิบ ถึง หกสิบ ซึ่งพอ identify ได้จากหลาย ๆ ปัจจัย อย่างแรกคือ flap pocket หรือกระเป๋าฝาปิดขอบมนที่ใส่มาทั้งสองฝั่ง อันนี้จะเจอในช่วงยุค สี่สิบ ถึง ห้าสิบ ครับ อย่างที่ สอง คือ saddle stitch หรือที่เราคุ้นหูกว่าก็คือ pig stitch หรือแบบไทย ๆ ภาษาช่างเลยก็คือการเย็บด้นถอยหลังแบบดำน้ำครับ จะใส่มาที่ขอบปกและกระเป๋า อันนี้ก็ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ เช่นกัน ฉะนั้นจะมาถึงจุดชี้ period ของเชิ้ตที่ซาวใส่ว่าจะอยู่ในช่วงกลางถึงปลายยุค ห้าสิบ แน่นอน นั่นก็คือรูปทรงของปก คือตั้งแต่ยุค สามสิบ ถึงกลาง ห้าสิบ เนี่ยจะมีความบานใหญ่ ถ้าใส่แบบเปิดปก แต่ถ้าใส่แบบเกี่ยว loop ปุ๊บเนี่ยปกจะแหลมเปี้ยวเป็น spear point ครับ แต่ pattern ที่ซาวมักใส่สังเกตได้ว่าจะไม่ได้แหลม ออกจะเป็น space collar ซะมากกว่า และอยากให้สังเกตว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาเลือกใส่แบบติดกระดุมคอ ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่มีเชิ้ตปกแบบนี้ก็ไม่ได้ใส่แบบนี้กันหรอก อยากให้ปกมันเปิด feel casual ซะมากกว่า แต่จริง ๆ แล้วในยุคนั้นเสื้อเขาตั้งใจผลิตออกมาให้มันเป็น two way collar ครับ คือตั้งใจผลิตออกมาให้ใส่ได้หลายโอกาส จะติดกระดุมคอผูกไทใส่โค้ททับเพื่อลุคแบบนักธุรกิจ หรือปลดโค้ทถอดไทเปิดปกให้บานออกมา ก็พร้อมแก่การออกรอบตีกอล์ฟหรือแม้แต่ตีเทนนิส คิดว่าแบรนด์แรก ๆ ที่ create ปกดีไซน์นี้มาน่าจะเป็นแบรนด์ Arrow ครับ ซึ่งถึงกับมีชื่อเรียกปกชนิดนี้แบบเฉพาะเจาะจงของแบรนด์ตัวเองเลยว่า a la Full Collar ส่วนโมเดลเชิ้ตจะถูกเรียกว่า Gabbanello คนสุดท้ายครับ อเล็กซ์ กาเซีย มือกลอง ซึ่งเป็นคนที่มีความหลากหลายในการ mix and match มากที่สุด เขามักจะหยิบไอเทมวินเทจหลากสไตล์หลายแขนงผสมผสานกันได้อย่างโดดเด่น และนี่คือ สาม ลุคที่เราเลือกมาชำแหละให้ดูกัน เริ่มต้นด้วยลุคแรก ขอย้อนกลับมาที่ไลฟ์ The Late Show ของ Stephen Colbert อีกหนึ่งที ในไลฟ์นี้อเล็กหยิบเอาเสื้อฮาวายปกแหลม Spear Point แบบที่เราฝอยไปเมื่อกี้ มาจับคู่กับ gab jacket จากยุค สี่ สิบถึงห้าสิบ เช่นกัน ซึ่งคำว่า garb เนี่ยย่อมาจาก garbadine หรือรูปแบบการทอ twill ลายเล็กเนื้อละเอียด ซึ่งเป็นลักษณะของเนื้อผ้าที่นำมาใช้ตัดเย็บนั่นเอง หรืออีกชื่อหนึ่งจะถูกเรียกว่า Ricky Jacket ที่ตั้งตามชื่อของตัวละคร Ricky Ricardo ในทีวีซีรีส์เรื่อง I Love Lucy ที่ใส่แจ็คเก็ตชนิดนี้แล้วดูดีจนผู้คนต่างยกให้เป็น iconic เอกลักษณ์ของแจ็คเก็ตชนิดนี้สรุปอย่างง่ายมันเหมือน camp collar shirt ที่เราโม้ไว้ใน part ที่แล้วนี่แหละ ทรงกระเป๋าและปกมีความคล้ายคลึงครับ แต่จะมาในรูปแบบของแจ็คเก็ต blouson ความยาวระดับพอดีเอว บางรุ่นก็อาจจะมีใส่ริบที่เอว และวิ่งซิปกลางลำตัวแทนกระดุมแบบเสื้อเชิ้ต ผลิตขึ้นมาใช้งานในฐานะของแจ็คเก็ตที่ใส่เล่นกีฬา ก็อยู่ในฐานะเดียวกันกับ Harrington Jacket หรือ Golf Jacket นั่นแหละครับ ลุคที่ สอง จากไลฟ์ของ Audio ทรี อีกสักหนึ่งที ลุคนี้เรียกได้ว่า American Southwest แบบจ๋าๆ กางเกงยีนผ้าดิบริมแดง เอวสูงขากระบอกพับขา รองเท้าผ้าใบหัวกันชน เพื่อนๆใส่เข็มขัดเรียวเล็ก slim sleek แต่อเล็กแทงสวนด้วยเข็มขัดหนังฟอกฝาดเส้นหนา มาพร้อมฮาร์ดแวร์หัวทองเหลืองและตกแต่งด้วยสตั๊ดรอบเส้น ท่อนบน layer ด้วยเสื้อยืดคอกลมสีดำ คลุมทับด้วย Highlight ประจำลุคนี้ นั่นคือ chimayo jacket item มหา rare จากยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่เหล่านักสะสมเห็นแล้วต้องกลืนน้ำลาย โดยคำว่า chimayo นี่เป็นชื่อเรียกแบบรวมๆเลยครับ ตั้งแต่ชื่อหมู่บ้านที่เป็นผู้ริเริ่มผลิตผ้าห่มขนสัตว์ชนิดนี้ ที่เราก็เรียกรูปแบบการทอว่า chimayo weave เช่นกัน แล้วก็พัฒนารูปแบบการทอไปเรื่อยๆ จนเป็น pattern แบบที่เราเห็นกันในช่วงต้นยุค หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งก็เรียกว่า chimayo pattern ด้วย รูปทรงของแจ็คเก็ตจะเป็นทรงสั้นแนวๆ blouson นี่แหละครับ แต่จะสั้นเกินระดับเอวขึ้นไปอีกหน่อย แล้ว closure ก็จะเป็นซิปครับ ราคาตลาดเรียกได้ว่าสูงปรี๊ดชนิดที่กำตังครึ่งแสนก็อาจจะไม่พอ หล่อแบบของโคตรถึงและลุคสุดท้ายเพื่อการขายของแบบเน้นๆ ภาพนี้จาก ไอ จี ของนาย scott fraser เจ้าของแบรนด์ Knitwear ที่เรา mention ถึงไปใน part แรก ลุคนี้ของอเล็กเรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดครับ กางเกง trouser เอวสูงสีดำ กับเข็มขัดนิกเกิลหัวงูเส้นเรียวของ scott fraser นั่นแหละ และที่เด่นสุดเลยก็คือเสื้อเชิ้ตครับมันคือ sukajan souvenir ยอดฮิตจากทหารอเมริกาหลังจบการรบที่ญี่ปุ่น แต่ความพิเศษของตัวที่อเล็กใส่มันจะไม่ใช่ทั้ง pattern จากยุคเริ่มต้นปี สี่สิบ หรือทรง bomber แบบที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา ตัวนี้จะอยู่ในยุค ห้าสิบ ซึ่งมันจะไปตรงกับ pattern ของเสื้อเชิ้ตที่ได้รับความนิยมในอเมริกาอยู่ในขณะนั้นอย่าง gaucho shirt ที่เป็นชนิดของเสื้อทรงสวมที่มีสีสันและ pattern ที่หลากหลายในระดับความยาวพอดีเอว นิยมในหมู่วัยรุ่นอเมริกายุค ห้าสิบถึงหกสิบ และถือเป็นต้นแบบของเสื้อผ้าสาย rockabilly ในยุค หกสิบ เลยก็ว่าได้ เรียกว่า combine สองวัฒนธรรมเข้าด้วยกันออกมาเป็นเชิ้ตตัวนี้แหละ เนื้อผ้าน่าจะเป็น silk หรือซาติน มันเงาทอแบบ dobby ที่มีลวดลาย สีแดงสดตัดสลับกับชิ้นบ่าสีเบจที่มีงานปักสไตล์ souvenir ให้เห็น ดีไม่ดีนี่ความหายากอาจจะมากกว่าตัว โอ จี ยุค สี่สิบ ซะอีก แต่คือผมหาได้เว้ย pattern นี้แหละ แต่เป็น repro นะครับ จะลงขายหลังจากอัพคลิปนี้แหละ ไปรอดูกันได้เลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสไตล์ของสมาชิกทั้ง สาม คน ถูกใจลุคไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ และเช่นเคยลองแล้วไม่ถูกใจใส่แล้วไม่ตรงจริต ไม่เท่ก็ถอดครับ